สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับกับนายชาวิเคราะห์บอลครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด5คู่ครับก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับเมื่อวานต้องบอกว่าตัว VIP ครับ โอ้โหมาวินอีกแล้วครับสำหรับ AC มิลานลูกควบลูกครึ่งครับถล่มมอนซ่าไป4-1ครับสะใจครับสะใจจริงๆครับสำหรับเมื่อคืนครับบอล VIP ครับช่วงนี้ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเหลือเกินครับสำหรับบอล VIP ครับ โอ้ต้องบอกผลงานดีต่อเนื่องครับต้องบอกอย่างนั้นครับ รับทราบกันไปครับสำหรับในกลุ่มเมื่อคืนครับ สำหรับคู่อื่นครับที่ให้ไปเมื่อวานครับเลเวอร์คูเซ่นต่อครึ่งควบลูกคู่นี้จบ 2-2 ครับเสียไปครับคู่ที่2ให้รองฮอฟเฟนไฮม์ครับ ลูกควบลูกครึ่งแพ้บาเยิร์นไป 2-0 ครับคู่นี้ก็เสียครับ คู่ที่3ครับต่อไลป์ซิก1ลูกคู่นี้จบ 3-3 ครับสุดมันเลยครับเสียอีกแล้วครับคู่นี้ครับ คู่ที่4ครับแมนซิตี้เจอกับไบรตันครับสกอร์สูง3ลูกครับต้องบอกคู่นี้กินเต็มๆครับแมนซิตี้ 3-1 ครับจบ 3-1 ครับสำหรับ บอลสเต็ปอาจจะไม่เข้าครับแต่บอล VIP ครับตัวเน้นๆครับ ต้องบอกว่ามาครับเอซีมิลานสุดจริงๆครับ สุดยอดมากเลยครับสำหรับเอซีมิลานต้องบอกว่าสะใจจริงๆครับ ต้องบอกว่าทบต้นทบดอกไปเลยครับสำหรับเมื่อคืนครับจัดไปเต็มๆครับที่เอซีมิลานครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มครับอยากได้ทีเด็ดวันละตัวครับเน้นๆแบบนี้ครับให้มาตามผมครับที่ LINE แอดนี้เลยครับ ทุกคนได้แน่นอนครับสำหรับ1เดือนครับในการตามฟุตบอล VIP วันละตัวการันตีเลยครับไม่มีขาดทุนครับมีเงินใช้กันแน่นอนครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับเรามาเริ่มที่คู่แรกเลยครับทั้งหมด5คู่ครับคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่าง เซาแธมป์ตันครับ พบกับอาร์เซนอลครับคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่นี้เตะกันเวลา 2 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านครับ อันดับ 14 ของตารางคะแนนครับมี 11 คะแนนครับอาร์เซนอลครับจ่าฝูงของตารางคะแนนครับ10 นัดที่ผ่านมามี 27 คะแนนนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันวันนี้นัดที่ผ่านมาพวกเขาไปเยือนบอร์นมัธ บุกไปชนะบอร์นมัธได้1-0สำหรับอาร์เซนอลครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาครับเปิดบ้านชนะ PSV ไอน์โฮเฟนไป1-0ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเซาแธมป์ตันที่เปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไป1-0สำหรับราคาคู่นี้ครับเปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อ1ลูกครับคู่นี้ครับ ใครๆก็รักอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลดีเหลือเกินครับช่วงนี้ครับแต่คู่นี้ครับผมขอสักทีเลยครับขอสวนอาร์เซนอล1วันครับ วันนี้ครับ <coughs> เซาแธมป์ตันครับผมมองว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับในการเจอกับอาร์เซนอลนัดนี้ครับ ผมมองว่า อาร์เซนอลครับช่วงหลังๆครับยิงใครไม่ค่อยขาดครับเลยอยากจะสวนเหลือเกินครับใช่จริงก็จริงครับอาร์เซนอลชนะมา8นัดรวดครับแต่3นัดหลังที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้ เงินเลยครับไม่ได้กินเงินเลยครับ ถึงแม้จะชนะได้ครับแต่ ไม่ได้รับทรัพย์ครับชนะแค่ 1-0 ครับทั้ง 3 นัดพวกเขาเริ่มมีปัญหาแล้วครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับอาร์เซนอลช่วงหลังครับผมสังเกตดูครับอย่างนัดที่ผ่านมาครับที่เล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพวกเขาไปเยือนลีดยูไนเต็ดครับต้องบอกว่าเกือบโดนลีดยูไนเต็ดน็อก มาแล้วครับสำหรับอาร์เซนอลครับวันนี้ผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันครับน่าจะเตรียมแผนครับเตรียมรับมือกับทีมจ่าฝูงอย่างปืนโตอาร์เซนอลแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลครับอาจจะชนะก็จริงครับ แต่มองแล้วครับไม่ชนะขาดครับเซาท์แฮมป์ตันครับอาจมีสิทธิ์ยันเสมอกับอาร์เซนอลได้ครับผมมองเลยครับ ฟุตบอลชนะมา 7-8 นัดรวดใครๆก็ต้องตามแน่นอนครับแต่ผมมองเลยครับ ฟุตบอลครับมันต้องมีวันที่แย่บ้างครับผมคิดว่าวันนี้ครับจะเป็นวันที่แย่ของอาร์เซนอลครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอสวนกระแสครับคู่แรกครับผมให้ลองเซาท์แฮมป์ตัน1ลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสเปอร์ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านครับนัดที่ผ่านมาครับ11 นัดมี 23 คะแนน นิวคาสเซิลทีมเยือน 11 นัดที่ผ่านมามี 18 คะแนนครับคู่นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเหมือนคู่แรกครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับผลงานที่ผ่านมาของสเปอร์นัดล่าสุดไปเยือนแมนยูครับแพ้ให้กับแมนยูไป2-0สำหรับนิวคาสเซิลนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้าน ชนะเอเวอร์ตันไป1-0ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดที่ผ่านมาเป็นสเปอร์ครับเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไป5-1สำหรับ ราคาคู่นี้เปิดมาเป็นสเปอร์ต่อครึ่งลูกครับ คู่นี้ครับ ไปรองอีกแล้วครับรองนิวคาสเซิลครับผมมองว่าวันนี้ครับนิวคาสเซิลมีหมัดเด็ดพอครับที่จะสู้กับสเปอร์ได้อย่างสูสีครับผมมองว่าคู่นี้ครับน่าจะจบลงด้วยผลเสมออย่างมากครับคู่นี้ครับสกอร์ต่ำค่อนน่าลุ้นเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับ ต้องบอกว่านิวคาสเซิลครับเวลาเล่นกับทีมใหญ่เมื่อไหร่ครับพวกเขามีเซอร์ไพรส์ตลอดครับโอ้โหฤดูกาลนี้ครับพวกเขาเสมอได้ทั้งแมนซิตี้ครับเสมอได้ทั้งกับแมนยูครับวันนี้ครับ ผมมองครับพวกเขาเตรียมตัวมา เล่นเกมที่พวกเขา ถนัดครับเกมรับแล้วรอสวนกลับครับนิวคาสเซิลต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขามาดีจริงๆครับในการเล่น เป็นทีมรองครับหรือเล่นเป็นเกมรับครับต้องบอกว่าพวกเขาครับเป็นทีมครับตอนนี้ครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดครับ11 นัดที่ผ่านมาพวกเขาเสียไปแค่9ประตูครับคิดดูเอาเองครับต้องบอกว่า สุดจริงๆครับนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ครับ พวกเขาลงตัวครับฤดูกาลนี้ครับเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์ทีมหนึ่งครับสำหรับทีมนี้ครับคู่นี้ครับ ก็จริงครับที่สเปอร์ครับพวกเขามีเกมรุกที่หลากหลายครับมีเกมรุกหลายตัวมากครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงเล่นได้ครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับวันนี้นิวคาสเซิลครับพวกเขาน่าจะทำการบ้านมาดีพอครับสำหรับการมาแบ่งแต้มจากสเปอร์นัดนี้ครับพวกเขาพอใจกับ1แต้มแน่นอนครับกับสนามแห่งนี้ครับกับวันนี้ครับผลการแข่งขันวันนี้ครับผมมองแล้วยังไงครับนิวคาสเซิลเอาอยู่ครับ นิวคาสเซิลครับต้องบอกว่า ดีเหลือหลายครับฤดูกาลนี้ วันนี้ผมรักเหลือเกินครับนิวคาสเซิลคู่นี้ครับ ผมใช้ใจล้วนๆครับผมเห็นราคาผมเห็น โปรแกรมออกมาผมอยากให้เหลือเกินครับนิวคาสเซิลคู่นี้ครับคู่นี้ครับใจมันรักครับคู่นี้ไปที่นิวคาสเซิลครับลองครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง บีริวพบกับอัลเมเรียครับบีริวครับอันดับ9ของตารางคะแนนครับมี15คะแนนครับ อัลเมเรียครับอันดับ13ของตารางคะแนนครับมี10คะแนนครับผลงานที่ผ่านมาครับของคู่นี้ครับ บีริวนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป3-0สำหรับอัลเมเรียนัดที่ผ่านมาครับเปิดบ้านชนะคิโรนาไป3-2สำหรับคู่นี้ครับผมลืมบอกไปครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนครับเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นบีริวต่อลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ครับบอกไปเลยครับต่อบีริวไปเลยครับบีริวครับเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าหรือทีมที่อ่อนชั้นกว่าพวกเขาจะเก็บได้ตลอดครับ เพราะว่าบีริวครับถึงแม้ครับผลงานที่ผ่านมาจะไม่ค่อยสม่ำเสมอครับมีแพ้ชนะเสมอผัดๆไปกันไปครับแต่เวลาพวกเขาครับเจอกับทีมที่ อ่อนชั้นกว่าหรือทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันพวกเขาจะเก็บได้ตลอดครับสำหรับวันนี้ผมมองว่าบีริวน่าจะเก็บ3คะแนนได้ตามเป้าครับสำหรับราคาลูกควบลูกครึ่งเราต้องไปลุ้นกันยาวๆครับว่าพวกเขาจะยิงให้เราได้กินเต็มหรือเปล่าครับสำหรับ3คะแนนของบีริวผมมั่นใจครับว่า ยังไงก็ได้ครับอัลเมเรียครับพวกเขาไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับ10นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะได้แค่3นัดครับหนักไปทางแพ้ครับแพ้ไปซะ6นัดครับต้องบอกว่า มองเหลี่ยมไหนมุมไหนก็ต้องต่อบีริวครับถึงจะแพงครับแต่ต้องกัดฟันต่อครับเพราะลุ้นเม็ด2ครับสำหรับคู่นี้ครับบีริวคู่ที่2ให้ไปเลยครับไม่คิดมากครับต่อไปเลยครับต่อบีริวครับลูกควบลูกครึ่งครับเราไปต่อกันคู่ที่4ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับเจอกับเอ็ดบิลเบาครับคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเตะกันเวลา 2:00 ตรงครับสำหรับบาร์เซโลนาเจ้าบ้านวันนี้ครับ10นัดที่ผ่านมาพวกเขามี25คะแนนครับเอ็ดบิลเบาครับอันดับ6ของตารางคะแนนครับ10นัดที่ผ่านมาพวกเขามี18คะแนนครับผลงานนัดล่าสุดของบาร์เซโลนาครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มบียาร์เรอัลไป3-0สำหรับเอ็ดบิลเบานัดที่ผ่านมาพวกเขาไปเยือนเกตาเฟ่เสมอกันไป2-2สำหรับผลงานคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นบาร์เซโลนาครับถล่มเอ็ดบิลเบาไป4-0ครับที่สนามแห่งนี้ครับคัมนูครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อ1ลูก คู่นี้ครับมองแล้วยังไงบาร์เซโลนาครับวันนี้ครับพวกเขาต้องการ3แต้มเหลือเกินนะเพื่อกดดันเรอัลมาดริดครับทีมจ่าฝูงตอนนี้ครับ วันนี้ผมมองแล้วว่าเกมอาจจะสูสีครับในช่วงแรกๆครับแต่เชื่อว่าในท้ายที่สุดครับบาร์เซโลนาครับพวกเขาจะครองเกมใส่เอ็ดบิลเบาครับจะ ถล่มเอ็ดบิลเบาได้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับพวกเขาเล่นในบ้านครับไหลลื่นเหลือเกินครับเจอกับอย่างทีมอย่างเอ็ดบิลเบาต้องบอกว่าพวกเขาพร้อมที่จะมาเล่นเกมรับแล้วรอสวนครับสวนกลับครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ายังไงครับบาร์เซโลนาก็เหนือกว่าครับสำหรับ1ลูกครับสำหรับ3คะแนนวันนี้ยังไงก็มาแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองเลยครับว่าอยู่ บาร์เซโลนายังไงก็ไม่มีเสียเงินครับ 1,000,000% ครับวันนี้บาร์เซโลนามาแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่นี้ครับคู่ที่4ให้ไปเลยครับบาร์เซโลนาไม่ต้องคิดมากครับต่อ1ลูกครับไปเลยครับเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับเฮท่าเบอร์ลินเจอกับชาลเก้04ครับคู่นี้ เป็นการเจอกันในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับคู่นี้ครับใครอยากได้ทัศนะครับ อยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์ของคู่นี้ครับให้มาตามที่ LINE แอดนี้ได้เลยครับสำหรับ บอล VIP ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับ3วันแล้วครับที่เราได้กินมาเต็มๆครับสำหรับ3วันครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้วันอาทิตย์เราจะได้กินหรือเปล่าแต่สำหรับผม มั่นใจเหลือเกินครับสำหรับบอล VIP คู่นี้ครับเฮท่าเบอร์ลินเจอกับชาลเก้ครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มครับให้มาตามกันได้ครับที่ LINE แอดนี้ครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปครับมีให้คัด มีผมมาคัดให้อยู่ในกลุ่มตลอดครับสำหรับบอลสดต้องบอกว่าเด็ดเหลือเกินครับสำหรับบอลสดในกลุ่มอยากให้ทุกคนมาตามมากครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะสรุปฟุตบอลวันนี้ให้ฟังว่าให้อะไรไปบ้างครับคู่แรกให้รองเซาท์แฮมป์ตัน1ลูกคู่ที่2ให้รองนิวคาสเซิลครึ่งลูกคู่ที่3ให้ต่อบีริวลูกควบลูกครึ่งคู่ที่4ให้ต่อบาร์เซโลนา1ลูกคู่ที่5ครับฟุตบอล VIP ครับเฮท่าเบอร์ลินเจอกับชาลเก้ครับคู่นี้ต้องบอกว่า มาตามกันในกลุ่มได้เลยครับโอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆครับวิเคราะห์ฟุตบอลบ้าๆบอๆจากทางผมครับนายชาวิเคราะห์บอลครับ